สำหรับ BioStar นะครับ ตอนนี้ยังคงใช้คำว่า Racing Series อยู่นะฮะ ใช้เป็น BioStar Racing แล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่นเลยอย่างตัวนี้ก็คือ BioStar Racing Z สอง เจ็ด ศูนย์ จี ที เก้า นะฮะ ความเป็น จี ที เก้า คือเป็นตัวท็อปสุดแหละ ตัวใหญ่สุดสำหรับซีรีส์ mainboard ที่เป็นชิปเซ็ต Z สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับ ฟังก์ชัน ฟีเจอร์ในการเชื่อมต่อเนี่ยครบถ้วน มีทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ทุกพอร์ตนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ย หลายๆคนอาจจะมองเฮ้ยดิบๆเถื่อนๆดูไม่มีอะไรใช่ครับ BioStar เน้นในเรื่องของ ที่เขาบอกว่าเขาเคยบอกผมนะเขาบอกว่า อยากจะให้ user ได้ใช้ ของในระดับ High End ตัวท็อปในราคาที่ไม่แพงมากหลายๆคนสามารถจับต้องได้ ตัวนี้แหละครับแน่นอนและความพิเศษคือมัน include เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู Intel หกร้อย พี สองร้อยห้าสิบหก gigabyte มาให้เลย นะฮะเดี๋ยวจะ test ให้ดูด้วยว่ามันแรงขนาดไหนแรงตามสเปคไหมจริงไหมนะครับอ่ะอีกหนึ่ง บอร์ดตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวใหญ่ก็ตามนะครับ จี ที เก้า แต่ ยังไม่สามารถรองรับหรือว่า support การเชื่อมต่อในรูปแบบของ Multi gpu ที่เรียกว่า เอส แอล ไอ ได้แต่ Crossfire ได้นะครับและก็ตัว จี ที เก้า เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่เป็นสายขุด Bitcoin <laughs> ซอฟต์ พี ซี ไอ อี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สล็อตอ่ะเดี๋ยวเริ่มที่ bundle นะครับแล้วก็ตามที่ตัว mainboard ครับ ชุดแรกครับที่แถมมาคือแผ่นซอฟต์แวร์นะฮะ Utility Driver จะอยู่ในนี้ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่ามันล้าหลังหรือว่าเก่าไป คุณสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บ BioStar นะครับ แล้วก็เลือก Support Download ที่รุ่นของ จี ที เก้า ตัวนี้ แล้วก็เป็นสมุด User Manual มีภาษาไทยด้วยนะครับว่าการรองรับ Support เนี่ยมันเชื่อมต่ออะไรได้บ้าง ยังไงเท่าไหร่บ้าง จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ เปิดอ่านดูหน่อยนะฮะสำหรับคู่มือ ฝาปิดด้านหลัง Back ไอ โอ Panel จะเป็นสี Black Chrome นะครับ ออกดำดำโครเมียมโครเมียมหน่อยอีกหนึ่งอัน และก็จะเป็นสาย SATA ครับให้มาทั้งหมด สี่ เส้น เป็นสายดำหัวดำ มีเท่านี้ครับสำหรับอุปกรณ์ bundle ที่แถมมาในตัวกล่อง BioStar Racing Z สอง เจ็ด ศูนย์ จี ที เก้า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวท็อปตัวใหญ่นะครับ แต่ว่า Form Factor เนี่ยสังเกตนะครับ จะเป็นแค่ Fully หรือว่า atx แบบเต็ม แค่นั้นไม่ถึงกับว่าเฮ้ยต้องเป็น eATX หรือว่า เอ็กซ์ สิบ atx ที่มันจะต้องใหญ่ออกมาประมาณ หนึ่ง นิ้ว ไม่ใช่นะครับ เป็น atx แบบเต็มปกติธรรมดาเลย พี ซี บี จะเป็นสีดำด้านนะฮะ แล้วก็จะเป็นลวดลาย silk screen ที่เขาเรียกว่าแฉกไม่ใช่แฉก flag checker หรือว่าธงตราหมากรุกนั่นเองนะครับ ตามสไตล์ของการแข่งขันรถนะฮะ ก็ตามชื่อซีรีส์ครับ Racing และอุปกรณ์โทนสีนะครับ จะเป็นสีออกดำทั้งหมดเลย Capacitor หรือว่า cap ทุกตัวเป็นสีดำนะครับ เป็น Black Solid Cap นะฮะ Heat Sink ก็เป็นสีดำ และก็จะมีลวดลายที่เป็นสติกเกอร์คาร์บอน Kevlar เข้ามาแปะเข้ามาติดอยู่ตาม Heat Sink ตำแหน่งของไฟ ออร่านะครับ <laughs> ไม่ใช่ออร่า ไฟ แอล อี ดี อาร์ จี บี เนี่ยนะฮะ จะมีทั้งหมด หนึ่ง จุดนะครับ สอง จุด สาม จุด แล้วก็ สี่ จุด ห้า จุดนะฮะ จะเป็นแบบนี้ สามารถปรับแต่งได้ แต่งยังไงได้บ้าง เดี๋ยวค่อยว่ากันที่ซอฟต์แวร์ตอนหลัง ซ็อกเก็ตของ cpu ก็คือแน่นอนนะครับ ต้องเป็น Intel แอล จี เอ Line Grid Array หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง Support ทั้ง Gen หก และ Gen เจ็ด ทุกตัวนะครับ ไล่ตั้งแต่ Pentium Celeron ไอ สาม ห้าเจ็ด Non-K หรือ เจ เค ได้หมดทุกตัวนะครับ และเดี๋ยวเราจะทดสอบการ overclock ด้วยว่า setting ยังไง เดี๋ยวจะมี โอ ซี Guide ให้ ชุดภาคจ่ายไฟจะเป็นแบบ สิบสาม เฟสดิจิตอลนะครับ ไอ อาร์ Power นะฮะมี Heat Sink ในการช่วยระบายความร้อนนะอันนี้จะเป็นอลูมิเนียมไดสีดำนะฮะปุ๊บ สวยงามดีก็เป็นลวดลาย Heat Sink ที่ค่อนข้างใหม่นะครับจาก BioStar ถึงแม้ว่าไม่ได้อลังการ ไม่ได้มี cover ที่แบบว่าหวือหวาเหมือนแบรนด์อื่นๆ แต่ว่าแค่นี้จริงๆ ก็เพียงพอแล้วให้ลมพัดผ่านเอื่อยๆสำหรับ Heat Sink สองก้อนนี้นะครับทำให้ชุดภาคจ่ายไฟมันไม่ร้อนจนเกินไป ผ่านเบาๆเนี่ยได้เลยให้มันโดนนิดๆหน่อยๆให้มันมีลมแบบเออช่วยในการคลายความร้อนได้ก็ถือว่าโอเคแล้วสล็อต ram ครับเป็นสีดำเหมือนกัน Support Maximum หรือว่าสูงสุดที่ หกสิบสี่ กิกสำหรับ ddr4 เรื่องของ bus เนี่ยผมลองกับ ram Trident Z นะครับ อาร์ จี บี ของ G-Skill เนี่ยใส่ได้ bus สามพัน นะครับแล้วก็สามารถ overclock ปรับแต่งได้นิดหน่อย ก็เป็นแล้วแต่ ram นะครับ ส่วน เอ็กซ์ เอ็ม พี ที่ BioStar รองรับสูงสุดนะสำหรับบอร์ด จี ที เก้า ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ bus สามพันหกร้อย นะครับ ตรงนี้คือ โอ ซี Button นะฮะ สวิตช์ Eco Mode Sport Mode Reset Power จะเป็นแบบ Touch ทั้งหมดเลยไม่ต้องออกแรงกด แค่สัมผัสเบาๆ เครื่องเปิดเครื่อง Reset ได้เลย แล้วก็มีตัวนี้ด้วย แอล อี ดี เซเว่น Segment สองตำแหน่ง แสดงค่าโค้ดนะครับ แล้วก็ status การทำงานของตัว mainboard อยู่ตรงนี้ ถือว่าครบนะครับสำหรับอุปกรณ์หลักแล้วก็สิ่งที่ควรจะมีสำหรับ mainboard ตัวท็อปอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยสำหรับ จี ที เก้า และครึ่งล่างของ mainboard นะฮะอย่างที่บอกเลยส่วนสำคัญที่สุดคือตัวนี้ อันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ย ทั่วๆไปปกติแล้วหลายๆแบรนด์ก็ไม่มีใครแถมมาอยู่แล้วนะครับมันจะเป็นสล็อต เอ็ม ดอท ทู นะฮะเขาสามารถใส่ได้สูงสุดเนี่ยไซส์ สองสองแปดศูนย์ นะครับตัวนี้ก็เช่นกันเป็น สองสองแปดศูนย์ นี่แหละ นะฮะเขาติดตั้งตัว Intel หกร้อย พี ครับอันนี้คือชื่อรุ่นนะครับ Intel หกร้อย พี เป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ที่ ถือว่าสเปคกำลังดี สามสิบสอง Gigabit per sec สเปคของมันที่ติดตั้งมาให้เนี่ย ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ทับ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยสี่สิบ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลอง test นะครับว่ามันวิ่งจริงบน mainboard ตัวนี้ความเร็วเท่าไหร่จาก เอส เอส ดี เอ เอส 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 ดี Benchmark นะครับ ตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะ แล้วก็ทับด้วยสติ๊กเกอร์ Kevlar เข้าไป อลูมิเนียมช่วยในการระบายความร้อนให้กับ เอส เอส ดี เพราะว่าถ้าเกิดมันใช้งานไปนานๆเนี่ย มันจะมีความร้อนสะสมที่ตัวชิปนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เหมือนกัน อะไรที่มันเป็นอลูมิเนียม heatsink ควรจะมีลมพัดผ่านเอื่อยๆเบาๆให้มันช่วยในการระบายความร้อนหน่อย นะฮะและด้านล่างครับเป็นตับเลยสำหรับ สล็อต พี ซี ไอ อี เอ็กซ์ สิบหก ที่เป็นสล็อตยาว นะฮะถ้าเกิดว่าคุณจะใช้การ์ดตัวเดียวนะครับให้เสียบสล็อตนี้ มันจะวิ่ง สิบหก เอ็กซ์ หรือสล็อตนี้ นะครับหนึ่งกับสามเนี่ย จะวิ่ง สิบหก เอ็กซ์ สล็อตอื่นจะวิ่งแค่ สี่ เอ็กซ์ ทั้งหมดเลย นะครับลองดูแล้วกันไม่สามารถเชื่อมต่อ เอส แอล ไอ ได้นะครับไม่รองรับนะแต่ว่าใช้การ์ดจอ NVIDIA ได้นะครับแต่เรื่องของการเชื่อมต่อแบบ Crossfire การ์ดหลายๆตัวได้ นะครับอย่าลืมนะครับสองสล็อตนี้ที่เป็น เอ็กซ์ สิบหก แล้วก็พอร์ตนะครับที่บอร์ดใหญ่ๆตัวท็อปๆตัวอื่นเขามีกันนะฮะก็คือ ยู ดอท ทู นะครับยังคงให้มาอยู่นะครับสำหรับ BioStar จี ที เก้า ตัวนี้ให้มาสองพอร์ต SATA สามจุดศูนย์ ให้มาทั้งหมดหกพอร์ตด้วยกันถือว่าเพียงพอแล้วต่อการใช้งานนะครับหกพอร์ต ผมเห็นบางยี่ห้อเนี่ยเฮ้ยตัดเหลือสี่ นะครับเหลือสองบ้างก็ยังมีเกินไปแล้วนะครับบางทีเราอยากจะเสียบ เอส เอส ดี สองลูก ฮาร์ดดิสก์ สองลูกบางทีแม่งเต็มแล้วสำหรับพวก mainboard ที่เป็นสองพอร์ตสี่พอร์ตเนี่ยมันน้อยเกินไปนะตัวนี้หกนะครับแล้วก็ U ดอท ทู สอง แล้วโซนที่เป็น sound นะครับตัวนี้เขาใช้ Hi-Fi Ground Hi-Fi Sound Hi-Fi Cap มันซ่อนอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับปิดโดยเป็น Armor Shield เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็จะเป็นลวดลายเคเบิล Kevlar นะครับทับอยู่แล้วตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่ามีไฟ อาร์ จี บี สามารถปรับแต่งได้ ตรงนี้ให้ผมตินิดนึงแล้วกัน ถ่านนะครับสำหรับหน่วยความจำ BIOS มันดันไปอยู่ใต้ heatsink ตัวนี้ใต้ cover ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดว่าถ่านหมด ซึ่งใช้เวลานานอยู่ครับหลายปี สาม ปี ห้า ปีเห็นจะได้ นะครับถ้าเวลาถ่านหมดคุณต้องทำการถอดตัวนี้ ออกก่อน ถึงจะสามารถถอด BIOS ถ่านตัวนี้ได้ นะครับก็นิดนึงฮะจริงๆเนี่ยเอาไว้ตำแหน่งอื่นก็ได้ หรือ เอาไว้ส่วนที่มันว่างกว่านี้ก็ได้ แต่ไม่เป็นไรถือว่ายังแกะง่ายอยู่ขันสกรูด้านหลัง mainboard นะครับยกไอ้นี่ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนถ่าน Back of Panel ครับเดี๋ยวจะมีจุด peak หนึ่งจุดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มทางซ้ายก่อน อันนี้เป็น พี เอส ทู นะครับ เขาใช้สีม่วงสีเดียว บางคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยเสียบได้เฉพาะคีย์บอร์ดหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น combo ได้ทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดที่เป็น พี เอส ทู สำหรับคนที่ยังใช้เมาส์คีย์บอร์ดที่เป็น พี เอส ทู อยู่ก็ไม่ต้องกังวลครับ mainboard หลายๆตัวหลายๆรุ่นก็ยังคงมีให้ใช้อยู่ นะด้านล่างจะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง พอร์ตครับ ถัดมาจะเป็น Display Port แล้วก็ด้านล่างเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะซึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ จะมีมาให้ สอง พอร์ตด้วยกันแต่ใช้ได้นะครับ ตัด ดี วี ไอ ทิ้งได้แล้วนะฮะถัดมาครับ ด้านล่างจะเป็น Type C นะครับ สามจุดหนึ่ง นั่นเอง ด้านบนก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง Type A นะจ๊ะ ถัดมาตัวนี้แหละคือจุด peak ที่ผมบอก อันนี้เป็นพอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า ที่เขาใช้ชิป Intel เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ เอ ที เป็น สิบ Gigabit per sec นะครับ สิบ จี บี อี แรงแต่ถามว่าณเวลานี้เน็ตเมืองไทย นะฮะหนึ่ง Gigabit เอาให้รอดก่อน นะครับแล้วก็ถัดมาครับ อันเนี้ยเป็นหนึ่ง Gigabit ของจริง อาร์ เจ สี่สิบห้า ก็คุณดูแล้วกันคุณจะใช้พอร์ตไหน เน็ตคุณแรงขนาดไหนนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ครับอีก สอง พอร์ต สุดท้ายเรื่องของซาวแจ็ค สามจุดห้า มิลทุกช่องจะเป็นแบบ Gold Jack หรือว่ารูสีทอง Gold Plate นั่นเองนะครับทุกรูเลย นะครับแล้วก็จะเป็น เอส พี ดี ไอ เอฟ อีก หนึ่ง ช่องนะครับสำหรับซาวที่ output ออกมาเป็นดิจิตอลเลือกใช้เอาตามความเหมาะสม Racing จี ที เก้า ตัวนี้เนี่ยเขาใส่ BIOS มาเป็นแบบ Dual นะครับก็คือ BIOS สอง ตัวสมมติว่ามีตัวใดตัวหนึ่งพังหรือว่าเสียหายเนี่ยคุณสามารถสลับ dip switch ตรงนี้ปั๊บปั๊บเลือกได้เลย BIOS หนึ่ง BIOS สองนะฮะมันก็จะสลับให้ หรือถ้าเกิดจะเคลียร์ CMOS ไม่ต้องไปแกะฐานให้วุ่นวายนะครับ ตรงนี้จะมี pin อยู่ สอง pin คุณเอาไขควงหรือว่าเอา เหรียญบาทก็ได้ไปช็อตปุ๊บ ค้างไว้สัก หนึ่ง สอง วิ สาม วินะฮะต้องปิดเครื่องก่อนนะนะครับแต่ปล่อยไฟเลี้ยงเข้าไป ก็คือเปิด power supply แหละแต่ห้ามเปิดเครื่องนะครับแล้วก็เคลียร์ CMOS ปุ๊บนะฮะมันก็จะตัดให้ประมาณสัก สองสาม วิ เสร็จปุ๊บ ปลั๊ก พี ดับเบิลยู เอ็ม จะมีทั้งหมด หนึ่ง นะครับตรงนี้ สอง และ สาม สี่ และ ห้า ก็คือมี ห้า หัว พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับเป็น สี่ pin สำหรับการติดตั้งพัดลมแล้วก็ชุด water pump ได้หมด แล้วก็เรื่องของ ห้าสิบ ห้าสิบ แอล อี ดี Strip Header จะอยู่ตรงนี้ สอง ปลั๊กนะครับ สอง พอร์ตด้วยกันก็คือสามารถเสียบไอตัว อาร์ จี บี Strip ที่เป็นไฟเส้นๆ แอล อี ดี ได้ สอง เส้นอยู่ตรงนี้นะครับทั้งคู่เลย ที่เหลือก็เป็นฟังก์ชันในการเชื่อมต่อการใช้งานปกติทั่วๆไปนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับสักประมาณ สามสี่ เรื่องหนึ่งคือเรื่องของการ setting โอ ซี Guide เปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี แล้วจะติดปัญหาอะไรไหมจะต้องแก้ไขยังไงเดี๋ยวจะบอกนะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้หรือว่าหลายๆคนอาจจะเจอกับยี่ห้ออื่นตัวอื่นๆก็สามารถเอาไปเป็นไกด์แนวทางได้เหมือนกัน จะ test Cinebench ให้ดูด้วยว่าความเร็วที่เราเซตเนี่ยมันได้ไหมจริงไหมนะครับแล้วก็เรื่องของไฟ แอล อี ดี อาร์ จี บี นะฮะแล้วก็ความเร็วของ เอส เอส ดี Intel หกร้อย พี ที่เขาติดตั้งมาให้เนี่ยมันจะวิ่งได้ใกล้เคียงสเปคมากน้อยแค่ไหนนะครับเรื่องของราคาหาซื้อได้ที่ไหนเดี๋ยวว่ากันตอนท้ายสุดเชิญครับผมกด delete นะครับหลังจากประกอบเครื่องเพื่อเข้าสู่หน้า BIOS เพื่อทำการ setting กันนิดนึงฮะซื้อไปมันจะได้ใช้ให้คุ้มค่า อันนี้คือหน้าแรกนะครับจะเป็นเรื่องของการปรับแต่งวันท่งวันที่นะครับแล้วก็เวลงเวลาอะไรทางด้านซ้ายนะฮะจะเป็นเมนูที่เอาไว้โชว์ความเร็ว cpu ปัจจุบันแล้วก็ความเร็ว ram ปัจจุบันรวมรวมถึงรอบพัดลมนะฮะแล้วก็อุณหภูมิของ cpu ณตอนนี้ อุณหภูมิของ cpu เนี่ยบางทีดูไม่ได้นะครับดูไม่มันไม่ตรงหรอกนะฮะที่หน้า BIOS เนี่ยเราจะมาที่หน้านี้เลยครับเห็นไหมครับ โอ เอ็น อี O จุด N จุด E จุดนะครับหน้านี้จะเป็นการ setting cpu ปั๊บ โอ ซี Guide กันไป ลงมาที่ cpu ratio mode ถ้าจะ overclock นะครับให้ fix นะให้เลือกที่คำว่า fix ปั๊บแบบนี้และผมจะเล่นที่ห้ากิกก็คือ core max โอ ซี ratio ผมเลือกที่ ห้าสิบ นะครับคูณ B clock หนึ่งร้อย ตรงนี้ปั๊บแค่นี้เองที่เหลือผมปล่อยหมด จะ max จะ min อะไรปล่อยมันไว้นะครับแล้วก็ memory profile ตรงนี้ของเดิมมันจะมาเป็น default profile แต่ให้เราเลือกเป็น เอ็กซ์ เอ็ม พี profile หนึ่ง จำตรงนี้ไว้ให้ดี ถัดลงมา voltage config ตรงนี้นะครับ cpu vCore เนี่ย ไฟเลี้ยง cpu แต่ละคนแต่ละตัวไม่เท่ากัน ของตัวผมเนี่ย ตัว เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามเก้าห้า หนึ่งจุดสามเก้า ตรงนี้ให้เลือกเป็น Override นะครับ แล้วก็มาเซตตรงนี้ให้เป็น หนึ่งจุดสามเก้าห้า ผมเผื่อไว้จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ และ ดี ram voltage ตรงนี้สำคัญมาก เอ็กซ์ เอ็ม พี ของ ram G-Skill อาร์ จี บี Trident Z ตัวนี้เนี่ย มันอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า เมื่อเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี ให้คุณมาเซตตรงนี้ให้ตรงกับ เอ็กซ์ เอ็ม พี ของ ram ณ เวลานี้ BIOS เนี่ย ของตัวนี้นะครับ ของบอร์ดตัวนี้เนี่ยอาจจะอาจจะต้องแก้ไขเพิ่มเติม เพราะว่าที่ผมต้องมาเซต ดี ram voltage ก็เพราะว่าไฟเลี้ยง ram ใน BIOS หลังเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี มันไม่ตาม เอ็กซ์ เอ็ม พี เพราะฉะนั้นให้เราเซตตั้งค่าตรงนี้ตามไปด้วย ไม่เช่นนั้นเครื่องหรือว่าตัว ram จะไม่เสถียรนะครับนะฮะถ้าเกิดใครเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยเฮ้ยเครื่อง restart restart ค้างค้างอะไรเงี้ยให้มาเซตตรงนี้ด้วยแต่แต่ผมบอก BioStar ไปแล้วว่าให้ไปบอกทีม อาร์ แอนด์ ดี หน่อยว่าให้ fix ตรงนี้มา ถ้าเกิดเราเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี ที่ ram ปุ๊บ ให้ไฟ ดี ram มันตามไปเลยนะฮะเขาจัดการเรียบร้อยแล้ว ปั๊บ แค่นี้ฮะ แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็กด เอฟ สิบ Enter เข้า BIOS ไป เข้า Windows นะครับ ไม่ใช่เข้า BIOS นะฮะ เสร็จปุ๊บ อ่า ดูที่ ซี พี ยู Z ก่อนเลยครับ ผมเองก็ไม่คิดว่า เฮ้ย บอร์ด BioStar มันจะ ห้า กิกได้ แต่มันก็ทำได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย บอร์ดที่เป็นชิปเซ็ต z สองเจ็ดศูนย์ ทุก ๆ ตัวเลยนะ สามารถเซต cpu เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ที่ผมมีเนี่ย ให้วิ่ง ห้า กิก ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง ได้ สบาย ๆ กันทุกตัวนะครับ อ่ะ ตามนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยงผมตั้งไว้ หนึ่งจุดสามเก้าห้า มันขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง กว่า หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กว่า โดยประมาณก็วิ่งวิ่งขึ้นลงประมาณนี้ จ่ายเกินนิดหน่อยเนี่ย ถือว่าปกตินะฮะ จุดศูนย์กว่าๆเนี่ยได้อยู่นะครับ ห้า กิก ตัวคูณ ห้าสิบ B clock ร้อย เกินด้วย ปกติบอร์ดทั่วไปจะอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดแปดเก้า นะครับ จะไม่เกินร้อยนะ แต่ตัวเนี้ยเกินร้อยโอเคละ core นะครับ สี่ core แปด thread ครบถ้วนทุกอย่างอยู่หมด mainboard ชื่อตรงนะครับ BioStar BioStar Group z สองเจ็ดศูนย์ จี ที เก้า ตัวท็อป ram ที่เราเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี ไว้นะครับ โดยใช้ G-Skill Trident Z อาร์ จี บี เนี่ยนะฮะ เปิดไว้ที่ bus สามพัน ซี แอล สิบห้า สิบหก สิบหก สามสิบห้า ตรงรุ่นเป๊ะ ไม่มีอาการ Error นะครับ หรือว่าอาการไม่เสถียรเพราะว่าผมบอกแล้วนะนะฮะบางทีถ้าเกิดเจอปัญหาเนี่ยไฟ ดี ram มันไม่ตาม เอ็กซ์ เอ็ม พี ที่เราตั้งที่เราเปิดเนี่ยก็ให้ไปเซตไฟ เอ็กซ์ เอ็ม พี เองไม่ได้ยากเลย แล้วก็ต้องลอง Cinebench อาร์ สิบห้า ครับ เพื่อดูว่าความเร็ว ห้า กิกนี้สามารถใช้งานได้ไหมนะครับ ได้ในระดับไหน mainboard บางตัวก็ได้คะแนนออกมาที่ประมาณสัก เก้าร้อยหกสิบ กว่า เก้าร้อยแปดสิบ กว่า บางตัวก็พันนิดนิดพันยี่สิบพันสามสิบพันกับอีก ห้า คะแนนบ้าง เดี๋ยวลองดูตัวนี้นะครับ ในการรันแบบ สี่ core แปด thread multi-thread นั่นเอง ดูว่า BioStar จี ที เก้า ตัวนี้จะทำได้สักกี่คะแนน จะ เก้าร้อย กว่าไหม หรือว่าจะเกินพันนะฮะ มีแค่ไม่กี่ตัวนะครับที่ทำเกินพันได้นะครับพัน ซี บี เนี่ย ในส่วนของ cpu benchmark เนี่ย สี่ core แปด thread เออถือว่าเร็วนะครับ ไม่หน่วงไม่ช้าด้วย ผมเซตตามที่ผมบอกจริงนะ ไอ้ยา เฮ้ย พันสิบหก ซี บี ไม่น้อยหน้าบอร์ดราคาแพงๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้น้อยหน้าบอร์ดแบรนด์ดังๆเลยฮะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหก ซี บี กับ Cinebench อาร์ สิบห้า เรียบร้อยนะครับในเรื่องของการ benchmark ทีนี้ดูที่ตัวซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Racing จี ที ของ BioStar เองนะครับจะมี System Information สามารถดูค่าต่างๆ ณ ปัจจุบันได้นะฮะตามนี้ผมขอไม่พูดลงถึงรายละเอียดนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องของ cpu นะครับ cpu clock memory clock นะฮะถัดมาอีกเมนูหนึ่งก็คือ Smart Ear นะครับเรื่องของระบบเสียงปรับ volume มี gain low high ได้ด้วยนะครับแล้วก็ถัดมาคือ Vivid แอล อี ดี ดี เจ เดี๋ยวเราจะมาว่ากัน Hardware Monitor ดูอุณหภูมินะครับดูไฟดูรอบพัดลมได้ปั๊บ โอ ซี and โอ วี ตรงนี้สามารถทำการ overclock ได้โดยการปรับไฟปรับตัวคูณผ่านตรงนี้ได้เลยนะฮะแต่แล้วแต่คนถนัดครับ บางคนก็ชอบ Direct Boot จาก BIOS เลยอ่ะกลับมาดูที่เมนูนี้นะครับจะมีในเรื่องของการปรับแต่งโหมดได้ก็คือ normal eco sport ผมจะไม่ยุ่งนะผมเอา normal ซึ่งผมเซตเอง แล้วก็ แอล อี ดี type ครับ คุณจะให้ตรงไหนมันติดบ้างนะฮะทั้ง System เลยทั้งหมดเลยหรือว่าจะหัว หนึ่ง หัว สอง header หนึ่ง header สองนะฮะอ่ะเลือกติ๊กให้มันขึ้นให้หมด วิธีการปรับไฟครับจะมีทั้ง auto ก็คือวน loop ไป คล้ายๆกับ rainbow ค่อยๆ เปลี่ยนไปเหมือนกันทุกจุดจะตามกันทุกจุด สีตรงตามนี้เป๊ะนะครับ เหลืองส้มแดงม่วงน้ำเงินฟ้าฟ้าอ่อนเขียววนไป แต่ไม่มีขาวให้เห็น สามารถปรับระดับแสงได้เอา auto ออกก่อน ปรับความสว่างของแสงได้หรือปิดไปเลยก็คือ dark มืดตึบไฟทุกดวงจะดับนะครับบน mainboard ปั๊บอ่ะผมเปิดให้มันเป็น auto แล้วจะมีโหมดให้เลือกก็คือ permanent ติดค้าง แต่สำหรับ auto กับ permanent รวมกันนี้มันจะกลายเป็นเหมือนกับค่อยๆ เปลี่ยนสีไปทีละนิด ไม่สามารถปรับความเร็วได้ Breathe นะครับก็คือเหมือนจังหวะหัวใจ วูบว่าวูบว่าเปลี่ยนสีไปเรื่อย หรือจะเป็น shine จะเป็นแฟลชครับปั๊บปั๊บปั๊บไล่สีไป auto หรือเราจะเซตล็อกให้เป็นสีใดสีหนึ่งก็ได้เหมือนกันอ่ะไปดูที่ mainboard ดีกว่า ชัดๆ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ อันนี้คือ shine นะครับที่ผมบอกว่าจะเป็นแฟลชแล้วก็ไล่สีไปเรื่อยๆนะฮะตามที่เราตั้ง ถ้าเกิดเราตั้ง auto จะไล่สีวนไป แต่ถ้าเกิดเราเซตล็อกมันก็จะเป็นสีตามที่เราตั้งนะฮะเขียวส้มมังงะนะครับออกแนวชมพูชมพูม่วงๆหน่อยนะครับ หรือจะเป็นน้ำเงินเข้มฟ้าได้หมดนะครับเหลืองอ่าปล่อย auto ไป อันนี้คือ permanent permanent คือการค่อยๆ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ จะไม่เชิง rainbow นะ จะเป็นการแบบค่อยๆ fade เปลี่ยนสีไปวนไปวนไป auto หรือจะล็อกเลยก็ได้ breathe ก็คือเป็นจังหวะวูบวาบครับวูบวาบมามาหายหายมาหายไล่สีไปถ้าเราตั้ง auto หรือจะล็อกก็ได้ ส่วนอีกหนึ่งฟังก์ชันคือ Shine and Music ก็คือเป็นการกระพริบตามจังหวะเสียงเพลงแบบนี้ครับ อ่า มันจะวุบวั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 บเร็วนิดนึง อาจจะดูเหมือนกับไม่ได้ตรงจังหวะของเสียงย่าน low นะครับหรือว่าย่านเบส แต่ก็กระพริบเร็วกว่าจังหวะอื่น เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องเสียบแจ็คลำโพงเข้าที่แจ็ค สามจุดห้า มิลที่หลัง mainboard ด้วยนะฮะ ไฟตรงนี้ถึงจะตามเพลง นะฮะ แม่ ram อาร์ จี บี G-Skill แม่งแย่งซีนเหลือเกิน เรื่องสุดท้ายจะไม่ลองให้ดูก็ยังไงอยู่นะผมว่าก็คือ BioStar จี ที เก้า ตัวนี้นะเขาแถม เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี นะครับ เป็นตัว Intel หกร้อย พี มูลค่า เอส เอส ดี เนี่ยประมาณ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท สี่พันสี่ร้อย ไซส์ สองร้อยห้าสิบหก กิก แถมมาให้ หนึ่ง ตัวติดตั้งมาให้เลยบน mainboard นะฮะ ก็คือตัวนี้ครับ ปั๊บ ผมจะลองโดยใช้ เอ เอส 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 ดี Benchmark เวอร์ชันล่าสุด ลองดูนะ สเปค Sequential Read Write ของ Intel หกร้อย พี สองร้อยห้าสิบหก กิก จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมก per sec นะครับ ทับประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ เมก per sec อ่ะ เดี๋ยวลองดูที่ไฟล์ประมาณ หนึ่ง กิก นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงรุ่น เอส เอส ดี สองห้าหก ปั๊บ สตาร์ทครับ ดูแค่ สอง ช่องบนก็รู้ละ อ่ะ สเปค write ผ่านนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ สเปค read หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ถือว่าใกล้เคียงกับสเปคของ Intel หกร้อย พี ที่เขาบอกมาแจ้งมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ากว่าทับ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ โอ้ย พอแล้ว Sequential Read Write แค่นี้ เป็นไงฮะ เอาเรื่องอยู่นะครับ บอร์ดแถม เอส เอส ดี M. ครบถ้วนเต็มเหนียวนะครับ ลองให้ดูน่าจะครบหมดแล้วจริงๆนะฮะ บอร์ดตัวนี้เนี่ยสำหรับ BioStar z สอง เจ็ด ศูนย์ จี ที เก้า Racing ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท แต่อย่าเพิ่งตกใจ นะฮะ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย เนี่ยหาซื้อได้ที่ร้าน advice ขออนุญาตไม่พูดชื่อเต็ม ไปหาซื้อเอง สิ่งที่คุณจะได้กลับไปคือ include อย่างแรกเลยคือ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู Intel หกร้อย พี สองร้อยห้าสิบหก gigabyte ที่ติดตั้งแถมมากับตัว mainboard เลย หนึ่ง ตัว แค่ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้เนี่ย Intel หกร้อย พี เนี่ย ราคามันประมาณ สี่พันสามร้อย สี่พันสี่ร้อย แล้วนะฮะ คุณลองบวกลบคูณหารดูว่าจริงๆแล้ว mainboard เท่าไหร่ นะฮะ มัน save คุณไปได้เยอะเลย แล้วความแรงของ เอส เอส ดี ที่แถมมาเราก็ลองให้ดูแล้ว วิ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ทับ ห้าร้อย กว่า เหลือๆ บอร์ดมีฟังก์ชัน แอล อี ดี ปรับแต่งได้ ปิดได้ เปิดได้ การเชื่อมต่อครบถ้วนทุกอย่าง U นะครับ SATA พี ซี ไอ อี ที่วางเป็นตับจะไปเป็นสายขุดก็ได้ พอร์ตแลนเป็น สิบ กิกะบิต Dual นะครับ ซาวมาเต็ม มีสวิตช์เปิดปิดที่เป็นแบบ Touch Button นะครับ ram ก็รับ เอ็กซ์ เอ็ม พี ได้สูงสุดถึง สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ และที่สำคัญผมแนะนำเป็น G-Skill Trident Z อาร์ จี บี นะครับ ได้แน่นอนเพราะ confirm แล้วว่าได้จริงๆ เปิดปุ๊บติดปั๊บ ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ยากเลย และ include อีกหนึ่งอย่างที่เขาจะให้ไปสำหรับคนที่ซื้อ จี ที เก้า ก็คือตัวนี้ครับ เป็น gaming keyboard ของ BioStar อาร์ จี บี ด้วยแถมไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ งานดีนะครับ หนักอึกเลยนะนะแกะสวิตช์ดู อุ้ยสวิตช์เป็นสีฟ้าด้วยอ่ะ เป็นเชอร์รี่มั้งเนี่ย นะฮะ โอเค แต่ไม่มีคีย์ไทยนะ ไม่เป็นไรหรอก เอาไป เอาไปใช้ เป็นไงครับ แค่ include แม่งก็คุ้มแล้ว แถมไปอีกหนึ่งตัวนี่ มันอย่างมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ บางคนมอง โอ้ย BioStar ทำไมขายแพงจัง อย่าคิดอย่างนั้น คุณดูที่เขาแถมมาก่อน ให้มาก่อน และนี่คือตัวท็อปที่สุด นะฮะสำหรับ BioStar ไฮโซ low budget BioStar เนี่ยเขาบอกผมมาตั้งแต่แรกแล้วว่า อยากให้คนไทยได้ใช้ mainboard หรือว่าของตัวท็อปๆในราคาที่สามารถจับต้องได้ ที่เหลือคุณตัดสินใจเอาเองนะครับ เราจัดการรีวิวให้ดูหมดแล้ว เราแนะนำตามนี้ ที่เหลืออยู่ที่คุณจริงๆ วันนี้ขอบคุณ BioStar Thailand ด้วยครับ ที่ส่ง จี ที เก้า ตัวนี้ให้กับเรานะครับ แล้วก็ส่งของ Include อย่างคีย์บอร์ดสวยๆ แบบนี้มาเปิดให้ทุกคนได้ดูกัน นะฮะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าครับที่ support พวกเราทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง นะฮะฝากรายการเล็กๆ รายการนี้ด้วยนะครับ ไว้ในอ้อมใจ ถ้าใครที่เพิ่งเปิดเข้ามาดูแล้วเจอเราก็ ฝากด้วยนะครับ ติดตามเราไว้เรามีรีวิวดีๆ แล้วก็มีสิ่งที่จะ แนะนำแล้วก็นำเสนอกันแบบดีๆ กว้างๆ ตรงๆ แบบนี้ อะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ดีเราก็แนะนำกันไป ตามจริงครับ ไม่มีอ้อมไม่มีค้อมอะไรไม่ดีเราไม่เอามารีวิว อะไรเข้าตาเฮ้ยเราเอามารีวิวเราขอ support มารีวิวเลย ให้ดูกันแบบตรงไปตรงมา ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่วยกันไลค์ Subscribe และก็แชร์ครับ สุดท้ายนี้ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ